ข่าวของนางเอกสาวเบลล่าราณีนะคะ ที่หลังจากที่โสดมานาน แฟนๆก็ห่วงค่ะว่าวันวาเลนไทน์ปีนี้เจ้าตัวจะเหงาหรือเปล่า ซึ่งเธอก็บอกว่ารับงานไว้ไม่มีเหงาแน่นอนค่ะ ออกปากว่าหัวใจยังโสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับนางเอกสาวเบลล่าราณี หลังจากไร้ข่าวกับหนุ่มๆ จนทำเอาหลายคนแซวว่าวันวาเลนไทน์ที่จะถึงนี้นางเอกคนดังจะเหงาหรือเปล่า งานนี้เจ้าตัวพูดชัดเลยค่ะว่าวาเลนไทน์ปีนี้ทำงานไม่มีเหงาอย่างแน่นอนค่ะแถมยังไม่จำเป็นต้องซื้อดอกไม้ให้ตัวเอง เพราะคิดว่าเดี๋ยวก็มีคนซื้อให้ ส่วนจะเป็นใครก็แง้มให้รอลุ้นเอาค่ะ ไปฟังเสียงของเธอกันหน่อยค่ะ
อะไรเลยค่ะเป็นหนึ่งวันทำงาน มันก็ไม่ได้มีอะไรมาเออสักพักหนึ่งแล้วแหละที่จริงแล้วอ่ะมันก็เป็นแบบวันวันหนึ่งอย่างปีที่แล้วอ่ะวาเลนไทน์อ่ะเป็นโควิดพอดี เราก็แบบเหมือนได้อยู่ในท่ามกลางบรรยากาศดอกไม้ส่วนตัว ค่ะที่ระเบียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เดี๋ยวปีนี้ก็รอดูว่าจะเป็นยังไงค่ะคนรอบข้างคือแบบเติมเต็มความรักได้ดีมากๆอยู่แล้วแบบครอบครัวเพื่อนฝูง
ตกลงจะโสดไหมคะ
โสดค่ะ
สนิทสนิทไหม